โอเคครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะเพื่อนๆก็ทุกคน ที่มาร่วมงานกันนะครับขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นข้าราชการจากกรมโรงงาน ทหารเรือใช่ไหม ครับ นี่ก็เป็นรุ่นพี่ <laughs> นะเป็นทหารเรือนาวิกโยธินนะพี่ครับขอบคุณนะครับโอเค ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับร่วมรับประทานอาหารกัน ทางเจ้าภาพเนาะ ซึ่งก็มีคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคนะ ได้ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เดินทางมาร่วมงาน บรรพชาอุปสมบท จ่าเอกกิติพัฒน์ คชรังนะครับ
เรียนเชิญพ่อแม่ของนาค พ่อนาคด้วยครับมาเก็บภาพกัน
จุดนี้เนาะถือว่าเป็นจุดที่ สวยงามนะฮะ
ขยับทางซ้าย นิดหนึ่ง นาคยืนตรงกลาง
ขยับนี้ครับขยับไปครับ ถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีนะ ครับ เอากล้องใหญ่นะครับ กดไลค์กด love อะไรก็ว่าไป ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ท่านใดที่จะเก็บภาพ
ครับก็ รับประทานอาหารกันนะครับ
เสียงจังหวะเนาะดนตรีมันเร้าใจเหลือเกิน <laughs> เร้าใจ ช่วงนี้ก็ขยับแข้งขยับขากันไปก่อน <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับวงกิ่งไพสัก ชื่นใจเหลือเกิน <laughs> นะครับเนาะที่บรรเลงเพลงที่ไพเราะนะให้พวกเราได้รับฟังและรับชมกันนะอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว เมื่อทางเจ้าภาพเนาะพร้อมนะครับก็จะ นำนาคนะครับไป แห่รอบอุโบสถกันนะ ครับเมื่อวานนี้เนาะก็มีพิธี ทำขวัญนาคนะที่ บนศาลานะครับก็ทางเจ้าภาพก็ขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเนาะที่ได้เดินทางมาร่วม ในช่วงพิธีทำขวัญนาคกันนะครับ การทำขวัญนาคเนาะ นะเพราะนาคนั้น ก็มีความซาบซึ้งนะที่หมอขวัญนั้น นะได้บรรยาย นะตั้งแต่ แรกเกิดเนาะนะมาจนเติบใหญ่ นะโอ้ยกว่าจะนะ <laughs> เสร็จพิธีเนาะก็ทำให้ พ่อนาคนั้นมีความซาบซึ้งใจ นะที่ได้เกิดมาเป็นลูกผู้ชายนะครับนะที่ มีอายุครบบวชนะฮะในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็น บุญกุศลนะครับ กับทุกๆท่านนะที่มาร่วม งานอุปสมบทกันนะครับ ช่วงนี้เนาะยังมีเวลานะเชิญ คุณย่าคุณยาย นะฮะหรือพี่ป้าน้าอาเนาะก็มาเก็บภาพกัน หรือว่า พี่ๆน้องๆหรือว่าญาติพี่น้องที่จะมาถ่ายภาพครับ ถ่ายภาพกับทางพ่อนาคก็เรียนเชิญนะครับ
ท่าน พ่อนาคก็ท่านก็คงจะ มี ความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนานะครับก็คงจะ อุปสมบทหนึ่งพรรษา นะ เพราะพระราชการนั้นส่วนมากแล้วก็จะ ลาบวชตามระเบียบ นะฮะได้3 เดือนนะครับ ครับ สำหรับผู้ที่ ในปีนี้เนาะผู้ที่เข้ามาบวชใน บวรพระพุทธศาสนานั้นในปีนี้ก็มีกันทุกวัดนะฮะช่วงนี้ ซึ่งก็เป็น วันรองจากวันสุดท้าย พรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะฮะ ซึ่ง ก็มีหลายวัดที่ มีพ่อนาคเข้ามาบวชกัน นะครับแล้วก็วันที่ 1ก็เป็นวัน อาสาฬหบูชานะฮะ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ นะครับ พระคุณเจ้าก็จะปวารณาเนาะ หรือผู้รักษาอุโบสถ นะครับ แล้วก็วันที่ 2ก็เป็นวันเข้าพรรษา ครับก็ หน่วยราชการนี่นะฮะวันเข้าพรรษานี่เขาหยุดนะฮะเป็นวันหยุด เนาะแต่ถ้าวันออกพรรษาไม่หยุดนะฮะไม่ใช่วันหยุด นะครับ ครับก็เรียนเชิญนะฮะเรียนเชิญ ท่านใดนะที่จะเก็บภาพช่วงนี้ยังมีเวลานะยังมีเวลา ขอบคุณครับ วันนี้สวยๆกันทุกคนนะ นะแถว ตำบล ซึ้งเนาะดอนช้างข้ามนี่ซึ้ง นะ โรคไข้เลือดออกนะฮะช่วงนี้ก็ต้อง เฝ้าระมัดระวังกันนะครับ ทุกเทศบาลเนาะตอนนี้ก็กำลังขอรับการสนับสนุนนะรถโมบายพ่นหมอกควัน นะครับจากศูนย์ นำโดยแมลง 6.5 จันทบุรี นะก็จะมาวิ่งพ่นหมอกควันให้ตามถนนเส้นทางสายหลัก นะของแต่ละตำบลนะครับ เพื่อป้องกัน ลูกน้ำยุงลายนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องก็ต้องทำควบคู่กันนะครับโดย การดูแลรอบๆบ้านคว่ำขันกำมังสิ่งเหลือใช้ ที่มันกัก กันน้ำฝนไว้เนาะยุงลายเนี่ยมันชอบเพาะพันธุ์ในน้ำนิ่งๆน้ำใสๆนะครับ อย่างใน ที่ไว้ตู้กับข้าวเนาะ ขารองน้ำเนี่ย เราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป นะฮะเพื่อไม่ให้ลูกยุงมัน แล้วก็ซื้อยา ฆ่ายุงเนาะเป็นสเปรย์กระป๋องใหญ่ๆมาฉีดฆ่าล้างบางทั้งบ้านเลยนะครับแล้วค่อยเข้าไปอยู่ นะ ผมใช้ประจำเลยครับที่บ้านเนาะบางทียุงเยอะ นะยุงเยอะพอพ่นสัก2 วันก็หายไปนะเดี๋ยวพอวันที่3ก็เริ่มมาแล้วชุดใหม่เข้ามาแล้ว นะเราก็ทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆนะฮะเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยๆ ครับก็เรียนเชิญวันนี้ต้องขอบคุณนะ ผู้บังคับบัญชา ของพ่อนาคแล้วก็ เพื่อนๆเนาะของพ่อนาคนะครับที่ได้ มา ร่วมงานอุปสมบทกันนะครับ
เดี๋ยวพอ เนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแบตหมดเอาแบตมาเปลี่ยนหลังไมค์มาเปลี่ยน นะครับ ครับ ครับช่วงนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะก็ อีกประมาณ15 นาทีนะครับ เราก็จะทำการ เคลื่อน ช่วยกันยกเครื่องอัฐบริขาร ด้านบนศาลาลงมานะครับ ครับแล้วก็ เราก็ ไปตั้งขบวนกันที่ด้านหน้าโบสถ์ นะครับ ส่วนคุณพ่อนะครับก็ ถือตาลปัตรสะพายบาตรนะครับคุณพ่อคุณแม่อุ้มผ้าไตรครับเรียนเชิญครับ ครับ ช่วง ครับช่วงนี้ เรียนเชิญนะญาติพี่น้อง
หรือว่าลูกหลาน หรือว่าเพื่อนๆของพ่อนาคเนาะซึ่ง ไปด้านบนนะช่วยกันยกเครื่องอัฐบริขารลงมานะครับเราจะทำการ เริ่มแห่นาคกันนะครับวันนี้ท่าน อุปัชฌาย์พระครู จันทวชิราภรณ์นะครับเจ้าคณะตำบลบ่อ เจ้าวาดวัดซึ้งล่าง ซึ่งก็จะเดินทางมาเป็น อุปัชฌาย์ครับ ครับ ช่วงนี้ ผู้ที่ใช้ไมค์ใช้เครื่องครับขอเปลี่ยนไมค์นะขอเปลี่ยนไมค์นิดนึงเนาะไมค์ขาดขาดหายไปไหนเอ่ย เจ้าของเครื่อง
เรียนเชิญ แต่วงครับเรียนเชิญนะครับไป
นะ รอที่ด้านหน้าโบสถ์เลยครับ เดี๋ยวเครื่องบวชนะครับเรามาร
วมกันตรงด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวให้เครื่องบวชทั้งหมด
แถว ของพ่อนาค ที่ประทนใครถือร่มให้ใครถือร่มนู่นร่มอยู่นู่นนะครับ
มีคนถือแล้วร่มของพ่อนาค
ประทนนะครับ ครับก็เนาะ อนุโมทนาบุญกันนะฮะ พ่อนาคอย่าเพิ่งไปพ่อนาคอยู่ตรงคุณพ่อก่อน นะฮะเดี๋ยวพ่อนาคมายืนตรงนี้พ่อนาคยืนตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวให้พ่อแม่มายืนตรงนี้ ที่เดี๋ยวลงกลางข้างนอกเลย คุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญตรงนี้นิดฮะคุณแม่เรียนเชิญตรงนี้คู่เขากันนะพ่อมา คุณพ่อ พ่อนาคครับคุณพ่อครับคุณพ่อสำลีมา ยืนกับพ่อนาคนิดนึงครับ อย่าบังหน้าเบี่ยงนิดนึงโอเค ครับมองกล้องครับ ตอนนี้ผมบันทึกภาพเป็นวิดีโอไว้นะครับ ครับขอบคุณครับเรียบร้อย ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะเรียนเชิญคุณพ่อทางนี้เลยครับมาตั้งตรงนี้กระบวนตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อเก็บภาพรวม นะเพราะเข้าไปในโบสถ์แล้วจะ เก็บภาพไม่ได้ภาพรวมใหญ่นะครับคุณพ่อยืนตรงนี้นะครับเอา ยืนก่อนครับเอาพ่อนาคมาพ่อนาคขอเรียนเชิญพ่อนาค นะครับ ถือเครื่องบวชนะทั้งหมดครับผู้ที่ถือเครื่องบวชทั้งหมด นะครับ โอเคครับพ่อยืนดิด้านซ้ายพ่อนาคมานี่ครับพ่อนาคครับพ่อนาคอยู่ตรงกลางครับ เครื่องอัฐบริขารนะครับยืนนะฮะจะได้ถ่ายภาพเป็นภาพรวมใหญ่นะครับ ช่างภาพไปไหนเอ่ย อ้าวพร้อมไหมครับพร้อมนะครับ1 2 3อ้าวเรียนเชิญครับ ครับไปหน้าโบสถ์เลยนะครับ ครับคุณ เพชร ครับคุณพ่อสำลิดนะฮะคุณแม่สุพรรษานะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงาน อุปสมบทนะครับพ่อนาคกิติพัฒน์ กลัวลื่นก็ใส่รองเท้าได้นะครับกลัวลื่นโทษนะครับโทษนะครับ กลัวลื่นใส่รองเท้าได้ถ้าไม่กลัวลื่นก็ไม่เป็นไรครับ คนเยอะมาก ไปทางซ้ายดีกว่าฮะเดี๋ยวจะได้ไม่ชนกัน ไปทางซ้ายได้เลยนะครับทางซ้ายเลยนะครับจะได้ไม่ชนกันนะฮะเดี๋ยวไปทางนี้จะเริ่ม เชิญทางนี้นะครับเชิญทางด้านนี้เลยครับเดี๋ยวได้ จัดแถวด้านนี้นะครับ ครับเรียนเชิญด้านนี้เลยนะครับแถว เชิญด้านนี้เลยครับ ด้านนี้ครับด้านซ้ายครับเชิญครับ สวัสดีครับ <laughs> เอ้บวชลูกชายใช่ไหมวันนั้นบวชใคร บริขาร นะขึ้นมานะครับตรงพ่อนาคและหันหน้ามาทางนี้ครับขึ้นมานะขึ้นมายืนให้เสมอเสมอกันครับจะได้เห็นภาพนะครับสวยงามนะครับขึ้นมาเลยครับผู้ที่ถือเครื่องอัฐบริขารขึ้นมายืนคู่กับนาคเลย ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะแปรรูปขบวนนะครับ นะฮะซึ่งขณะนี้ นะครับด้านหลังพร้อมไหมครับด้านหลังยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ไหม นะถ้าพร้อมแล้วนะครับเครื่องเสียงพร้อมเนาะ นะครับเริ่มเลยนะครับโอ้ ย โอ้ยโอ้ ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เชิบเชิบ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคือนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีไอ้ขอฝากรักน้องฝากไว้ พอสงสารปราณีและเห็นใจ ได้หนีจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสหวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจ หรือเองว่าไอ้ยากจนคนก็ มี ไอ้นาง ให้ขอแต่งว่าดองแพงไอ้คลองจะไปขอหวังว่าน้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วัน
เอาที่เต้นนี่เต้นได้เลยตรงเนี้ย <laughs> เออดีจ้ะ เอ้าจ้ะ มาใครมาใครอ๋อ เออ ข้างหลังเต้นได้นะครับ <laughs> ข้างหลังเต้นได้นะ <laughs> พิธีกรพระเขาคนไหนก็มาพิธีกรพระมาไหมตรงเนี้ย
พิธีกร
เห็นไหมพิธีกรที่นำพระนำนาคอ่ะ
อยู่ตะพาดมาฮะ
อ๋ออยู่ข้างใน
อ๋อหมายถึงครู
ครู
สวดนะฮะ